วันนี้หลังจากเลิกงานก็เลยแวะซื้อกับข้าวค่ะ อยู่ที่อำเภอไชยวาน ก็ไม่เชิงกับข้าวค่ะ แวะซื้อข้าวกล่อง แวะที่ร้านนี้ค่ะ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์ไชยวานค่ะ แวะซื้อข้าว จริงๆจะแวะซื้อข้าวขาหมูค่ะ แต่ว่าข้าวขาหมูหมด ก็เลยได้ข้าวมันไก่ค่ะ ร้านนี้แวะบ่อยค่ะ ข้าวขาหมูเขาอร่อย มีทุกอย่าง อาหารตามสั่งก็มี วันนี้เอาข้าวมันไก่สามกล่องพิเศษค่ะ ให้หลานสองกล่อง แล้วก็คุณสามีอีกกล่องนึง ส่วนตัวเอง มีข้าวคลุกกะปิแล้ว ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ ยังไม่ได้ทาน เพราะว่าไปทานก๋วยเตี๋ยวแทน แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ในขณะที่รอเอากับข้าว ตอนนี้ที่อำเภอไชยวาน ฝนตกหนักมากๆ ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ตอนนี้ ห้าโมงเย็นค่ะ ตอนแรกที่มาจอดรถฝนยังไม่ตกนะคะ ตอนที่ออกจากที่ทำงานฝนก็ยังไม่ตกค่ะ ขับมาจอดแป๊บนึง แล้วก็สั่งกับข้าว สั่งกับข้าว นั่งรอสักพักนึงแค่นั้นละค่ะ ฝนก็ตกลงมา หลังจากตกลงมาได้สักพักนึงก็ตกหนักเลยค่ะ ดีนะคะที่วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ เพราะว่าถ้าเป็นวันจันทร์ที่อำเภอไชยวานเขาจะมีตลาดนัดค่ะ ถ้ามีตลาดนัดแล้วฝนตกแบบนี้ก็สงสารพ่อค้าแม่ค้าเนาะช่วงนี้ก็นั่งรอกับข้าวไปเรื่อยๆค่ะ ฝนตกหนักยังไม่อยากจะกลับค่ะ จะรอให้ฝนซากว่านี้นิดนึง แต่ไม่รู้ว่ามันจะซาไหม ถ้าได้กับข้าวแล้วฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะซาหรือว่าจะหยุดตกง่ายก็คงจะต้องกลับค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อน เพราะว่าทางกลับบ้านส่วนใหญ่จะเป็นป่าแล้วก็ทุ่งนาค่ะ ถ้ามันมืดมันก็จะน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันก็ไม่น่ากลัวอะไรค่ะ ขับไปบรรยากาศดีๆชิลๆ ช่วงนี้ก็นั่งรอไปแป๊บๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ